ธรรมปริทัศน์2อธิบายธรรมวิภาคปริเฉทที่2โดยพระธรรมเมธาภรณ์ระแบบจิตญาโน ทุกะหมวด2เรื่องสังขาร2ได้แก่อุปาทินะ กะสังขาร หมายถึงสังขารมีใจครอง1และอนุปาทินกะสังขาร สังขารไม่มีใจครอง1คำว่าสังขารแปลว่าสิ่ง ปรุงแต่งหรือเครื่องปรุงแต่งหมายถึงสิ่งที่ตกอยู่ภายใต้กฎ ธรรมชาติธรรมดา ได้คุมกันเข้าจากจุดที่ย่อยที่สุดที่เรียกว่าธาตุ และในธาตุเหล่านั้นก็มีส่วนผสมของดินน้ำลมไฟอากาศ และแม้แต่วิญญาณ ธาตุแต่ละอย่างจะปรากฏโดยลักษณะของตนเองซึ่งสามารถ จะย่อยออกได้เป็นอนูเป็นปรมาณู สิ่งทั้งหลายในโลกนี้จึงเกิดขึ้นจากการเกาะกลุ่มของกลุ่มย่อยต่างๆคือ บรรดาอนูทั้งหลาย ทำให้เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตขึ้นในโลก ฉะนั้นในที่นี้ท่านจึงสรุปไว้เป็นสองฝ่ายด้วยกันคือ 1. อุปาทินกะสังขาร หมายถึงสังขารที่มีใจครองได้แก่สิ่งมีชีวิตทั้งหลายประกอบด้วยเครื่องปรุงใหญ่ๆคือธาตุทั้งหกได้แก่ ดิน น้ำ ลมไฟอากาศและวิญญาณธาตุ เกาะกลุ่มกันเข้ามีการสมมติบัญญัติกันว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นต้น สังขารเช่นนี้เรียกว่าสังขารที่มีใจครอง สามารถเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้ตามที่ต้องการ 2. อนุปาทีนกะสังขาร หมายถึงสังขารที่ไม่มีใจครอง เมื่อกล่าวโดยสรุปก็ได้แก่ดินน้ำลมไฟอากาศ ประกอบประชุมกันเข้าเป็นส่วนย่อยๆเช่นหินทรายกรวดจนใหญ่เป็นภูเขาเป็นต้นไม้เป็นดินเป็นแผ่นดินเป็นจอมปลวกเป็นต้น ตลอดถึงรถเรือ ยานพาหนะนานาชนิด สิ่งเหล่านี้สรุปรวมแล้วเป็นสังขารเหมือนกัน เพราะประกอบด้วยกลุ่มธาตุคือดินน้ำลมไฟอากาศมาผสมกันเข้าสมมติบัญญัติเรียกขานกันไปตามลักษณะของสิ่งเหล่านั้น สังขารทั้งสองประเภทนี้เกิดขึ้นด้วยกฎเกณฑ์ที่เงื่อนไขตามธรรมชาติธรรมดาบ้าง เกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง การสร้างสรรค์ขึ้นของมนุษย์เป็นต้นบ้าง โดยสภาพของความเป็นจริงแล้วก็ตกอยู่ในสภาวะที่ไม่เที่ยง สังขารจึงเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นโดยกฎเกณฑ์เงื่อนไขของธรรมชาติบ้าง เป็นการสร้างสรรค์พัฒนาของมนุษย์บ้าง แต่ในที่สุดก็ต้องแตกสลายไปตามกฎเกณฑ์เงื่อนไขของธรรมชาติ ธรรมดา ลักษณะของการแตกต่างของสังขารที่มีใจครองและไม่มีใจครองนั้น ก็สามารถดูได้ในที่ทั่วๆไป สังขารที่ไม่มีใจครองไม่สามารถจะเคลื่อนไหวไปไหนไหนได้ตามลำพังของตนเอง ส่วนที่มีใจครองสามารถที่จะเคลื่อนไหวไปได้ และธาตุที่ประชุมกันก็แตกต่างกันคือ ที่มีใจครองประกอบด้วยธาตุหก ได้แก่ดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ และวิญญาณ ที่ไม่มีใจครองนั้นประกอบด้วยธาตุห้าคือ ดิน น้ำ ลม ไฟ และอากาศ จบสังขาร 2เรื่อง อุปาทินนกะสังขาร ได้แก่สังขารที่มีใจครอง และอนุปาทินนกะสังขาร ได้แก่สังขารที่ไม่มีใจครอง วันเสาร์ที่ 9 มีนาคม 2567